เดี๋ยวไม่ต้อง ของพี่จอยยังไม่ได้
ได้แล้วแหละ
แบบนี้เหรอ
ลม
อ่า
ลมแรง
ลมตี
ลมเพ
ลมตี
โอ้ยหนูตอนเข้ามาจังหวะแรกนั้นนะแสง
เด็กๆ
ครับ
วันนี้ก่อนเลย ได้ไหมพี่ช่วยถือไหมฉันบอกแล้วเอาอันเนี้ยไปให้
มา
พี่ฟิล์มโอเค
น้อง
ครับผม
น้อง
ได้ครับ
ไม่คนถ่ายเลย
โอเคค่ะวันนี้นะคะ ไม่ต้องบอก
ครับ อ๋อปีใช่ครับปีที่แล้วผมก็ได้มางาน Mint Awards เหมือนกันครับแล้วก็ได้มาโชว์แล้วก็ปีที่แล้วก็ได้รางวัลครับปีนี้ก็มีโชว์เหมือนกันครับแต่ว่าปีที่แล้วมาคนเดียวแต่ปีนี้มีเฮียมาด้วยครับแล้วก็มีพี่แม็กกับนัทมาด้วย
ใช่ครับปีนี้ว่างมาได้แบบดูโชว์หนูแบบเต็มสองตานั่งหน้า front เลย
<chuckles> เกรงเขินตื่นเต้นแล้วครับ
อย่างนี้แสดงว่าก็คือมีช่างภาพส่วนตัวมา
<laughs>
<chuckles> ฝากเฮียแชะด้วย
ช่างภาพของหนูก็คือซนๆทุกคน <laughs> เราเฮียจะถ่าย story แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
โชว์วันนี้จะพิเศษกว่าทุกทียังไงคะ
พิเศษกว่ายังไงเหรอครับก็
หนูจะบินมา
เลยเหรอ
ไม่เลย <laughs> วันนี้หนูพิเศษหนูจะมีน้ำตานุนิวครับนี่เห็นไหม
วันนี้มีน้ำตาเป็นเพลงค่อนข้างเศร้านิดนึงครับมีน้ำตาเป็นนุนิวเลย
เออ ใช่ เฮียฟังร้องจนซึมหมดแล้วเนี่ยแต่เป็นเพลงที่เพราะมากๆครับรับรองว่าทุกคนต้องชอบแน่นอน
ขออนุญาตถามให้เห็นที่เราไป ปารีสใช่ไหม
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
โอ้ก็ไป ทำเขาเรียกว่า
กิจกรรมกับ
ไปแฟนมีต
fan meet ด้วยครับที่ ปารีสใช่ไหมครับแล้วก็มีที่เวียดนามครับเพิ่งไปมาแล้วก็มีงานปะปายให้ทุกคนแบบว่า
ใช่
ได้ตื่นเต้นครับผมก็สนุกมากๆถือว่าเป็นโอกาสที่ได้พักผ่อนเยอะเนาะหนูเนาะ
ใช่ครับก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไปยุโรปเลยครับครั้งแรกในชีวิตเลยก็ไปกับเฮียแล้วก็
อืม อืม
ไปเจอแฟนๆที่นู่นด้วย inter fan ที่แบบ อาจจะโอ้โฮบางคนก็เพิ่งเคยเจอเราครั้งแรกเลยเพราะว่าเขาอยู่ยุโรปนู่นเลยมันห่างไกลจากที่นี่มากๆ
ใช่ จริงๆไม่ได้มีแฟนๆแค่ที่อิตาลีหรือว่าฝรั่งเศสหรือว่ามีประเทศเพื่อนบ้านด้วยครับเยอะมากก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเจอแต่ฝรั่งหมดเลย <laughs> แล้วตอนนั้นไปนานด้วย
ดันไกลมากเราไปทำหลายกิจกรรมเห็นมีถ่ายรูปกันสนุกสนานมาก
ชอบถ่ายรูปเยอะถ่ายจนหนูบ่นว่าถ่ายอยู่นั่น
ถ่ายทั้งวันเลยครับเห็น
เมมเต็มเลยไหมคะ
ไม่เต็มแต่ชอบ เก็บ moment ไว้ฮะแล้วก็วิดีโอด้วยว่าจะตัดรีบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูฮะแต่ยังไม่มีเวลาตัด
ทุกคนรอแล้วนะเนี่ย ต้องมีการทวงรูปแล้วนะ
<laughs> เรา
เฮียรูปเยอะมากครับเดี๋ยวเฮียจะลงเรื่อย
หนู หนูรูปก็เยอะลงบ้างเหอะ
เฮียรูปเยอะคือรูปหนูหรือรูปเฮีย
ๆหือ
หนูก็เยอะลงบ้างเหอะ
ผมก็ถ่ายครับเพราะว่าเฮียถ่ายให้ <chuckles>
ล่าสุดตอนที่อยู่ในม สปอร์ตเป็นไงบ้างคะความตั้งใจวันนั้น
อ๋อวันนั้นใส่ไปเซอร์ไพรส์เฮียครับแต่ว่าไม่เป็นเหมือนที่เราคิดไว้เลยตอนแรกนึกว่าจะแบบเนียนๆขึ้นไปคิดภาพไว้แล้วว่า
เอาอะไรมาเนียน
ก็
ใส่มาให้รู้ดีกว่าเขาเรียกว่าใส่มาให้รู้ให้รู้ว่ามา
อ้าว อุตส่าห์วางแผนไว้นึกว่าเฮียจะไม่รู้ครับแต่ก็เฮียก็รู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับน่ารักดีเป็นการ
น่ารักดีน่ารักดี
ใส่มาสคอตครั้งแรกๆของผมแล้วกันครับอยากใส่มานานแล้ว
ใช่หนูอยากใส่มาสคอตมานานแล้วก็เลยใส่เป็นหมาปกติหนูเป็นแมว
แต่วันนั้นเป็นฮัสกี้ให้เฮียครับเพราะเฮียชอบฮัสกี้
เป็นหมา <laughs>
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ใช่ครับเพลง Anything เพราะมาก <laughs>
ของขวัญวันเกิดปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ happy นะของขวัญวันเกิดปีนี้
โอ้ก็มีแฟนๆแบบว่าเอาแบบว่าของขวัญวันเกิดแบบโอ้เยอะเยอะเยอะครับผมเยอะกว่าที่คิดครับผมแล้วก็มีแหวนแล้วครับผมไม่คิดว่าหนูจะซื้อแหวนคู่มาให้ตอนแรกคิดในใจว่าเอ๊ะเฮียจะชอบอะไรขาดอะไรหนูซื้อแหวนคู่มาให้แต่เป็นคนละสีครับผม
บอกเลยเหรอ
บอกไปแล้วอ่ะดิ
ก็บอกเลยก็ได้
แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นสีอะไรครับผม
ครับ
เรามีความหมายอะไรยังไงหรือเปล่า
ก็เฮียบอกไปแล้วว่าเป็นแหวนคู่อะอูอาจจะยังไม่บอกเนี่ย
หนูเขาทุกคนรู้แล้วว่าเป็นแหวน
ก็เฮียบอกทุกคนไปหมดแล้วว่าไม่เก็บไว้โชว์เลยไม่เป็นไรครับ
ตัดออกตัดออกครับตัดออก
ก็ ไม่เป็นไรก็บอกเลยแล้วกันเป็นแหวนก็ให้อยากซื้อมาให้ใส่ด้วยกันเฉยๆครับแบบใส่คู่กันผมใส่เฮียก็ใส่ด้วย
วงเล็บ วงเล็บใส่ด้วยกันเฉยๆนะครับผม
เฉยๆอ่ะเฉย
แต่สวยแต่สวยเพราะว่าแหวนที่เฮียเลือกให้หนูก็คือเป็นแหวนที่ชอบหนูก็เลยคิดว่าแหวนนั่นแหละเฮียก็น่าจะชอบนี่คิดเอ๊ะอะไรที่จะมีที่ชอบอีกอ๋อแหวน
เฉย
แต่ยังไม่มีใครเห็นใช่ไหมคะยังไม่ได้แบบว่าให้แฟนๆเห็นใช่ไหมเห็น
ยังไม่เคยใส่ออกงานที่ไหนเลยฮะใช่
ๆใช่ครับ
เมื่อไหร่ดีคะ ได้เห็นแล้วไหม เมื่อไหร่ดีคะ
เมื่อไหร่ดี
เมื่อไหร่
เก็บไว้ดีกว่าไม่ใส่
อ้าว
อ้าว
เอา
ซื้อมาให้ใส่ก็ต้องใส่ด้วยกันสิ
เอาโอเค เดี๋ยวหาวันใส่ครับผมทุกคนเดี๋ยวรอดู
ใกล้แล้วคอนเสิร์ต ยิ่งใหญ่ยังไงบ้าง
โอ
2 วันโอ้โหโซเอาอย่างรวดเร็ว
้
อืม
ใช่ครับว่าตั้งแต่เปิดขายบัตรไปไม่กี่นาทีก็หมด หมด sold out เลยครับก็แบบดีใจมากๆที่แฟนๆแบบอยากมาดูคอนเสิร์ตของเราครับแต่ว่าตอนนี้ยังมีแบบบัตรสตรีมมิงอยู่นะอยากให้ทุกคนดูครับเพราะว่าดูออนไลน์เนี่ยสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยแล้วก็สำหรับใครที่ไม่สะดวกมาหน้างานก็ดูในออนไลน์ไปพร้อมกันก็ได้ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมสามารถดูออนไลน์ได้แล้วก็มีมุมกล้องที่แบบสวยมากขึ้นด้วยก็รอติดตามเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของเราสองคนรับรองว่าสนุกแน่นอนครับผม
ครับวันที่30กันยาแล้วก็1ตุลาคมครับมี2 รอบ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แต่ได้ insert หน่อยแต่ภาพนิ่งถ่ายแล้ว
ได้
มันต้องได้เห็นแล้วนะ
insert กล้องนี้ด้วยบอกไม้บอกมือ เอออ่ะ insert อันนี้ให้พี่ด้วย อ่ะไป ทำนี่ยังไม่ได้กดนะ
เป็นไอ้นี่ค่ะ789
789
ใช่ไม่รู้สึก
มีไมค์ซะด้วย
อ่ะพี่
ขอเห็นแบบ
จอกูมาแล้ว
เออเห็นเออมันจะเออมันเอ
เออ
อชี้เชิญชวนเชื่อ
อันนี้ด้วยนะอันนี้ด้วยนะอิจฉากล้องนี้อิจฉาขอด้วย
ไม่ยอม
ขอด้วย
อยู่ใกล้
ขอจอนี้ด้วยขอจอนี้ด้วยขอจอนี้
ใกล้เกิน
แล้วคือเฮียพาน้องมาเสิร์ฟถึงหน้ากล้อง
ด้วย เออ เออเออ
แน่นๆเลย
อ่ะหนูจับให้กูด้วย อ่ะเร็วเดี๋ยว789พี่จอย stop ให้กูด้วยนะ stop อันนึงเออ
สวยนะ
มา789พี่จอยเร็ว789
789 789